กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาชมช่อง Easy Tour นะครับ และวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวในเกาะสมุยในช่วงโควิดแบบนี้นะครับ ว่าจะเงียบสงบกันสักแค่ไหนนะครับ สำหรับคนที่เคยเดินทางมายังจังหวัดสุราษฎร์ธานีบ้างแล้วนะครับอำเภอเกาะสมุยก็ยังคงเป็นจุดที่น่าดึงดูดที่หลายๆ คนอาจจะต้องพูดถึงและอยากเดินทางมาสัมผัสสักครั้งหนึ่งแน่นอนครับ เอาละครับ แล้วเราก็ไปสถานที่แรกกันเลยครับ นั่นก็คือหาดเฉวงนั่นเองนะครับ แต่ทางผ่านมันคือถนนที่เคยรุ่งเรืองที่สุดในเกาะสมุยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งถ้าหากมาเกาะนี้และไม่แวะมาก็เหมือนมาไม่ถึงอะครับ แต่สภาพตอนนี้ก็อย่างที่เห็นแหละครับ ถ้ามากลางคืนก็นึกว่าเป็นซอมบี้แลนด์กันเลยทีเดียวแหละครับ และนี่ก็คือหาดสาธารณะเฉวงนะครับ ซึ่งภาพที่ผมได้เห็นก็ทำให้ผมดีใจขึ้นมานิดนึงนะครับ ที่ยังมีนักท่องเที่ยวให้เห็นอยู่บ้างนะครับ และสถานที่ถัดไปนะครับ ผมก็จะพาทุกท่านไปจุดชมวิวลาดเกาะนะครับ ซึ่งจะอยู่ห่างจากหาดเฉวงประมาณ 5 กิโลเมตรนะครับ ตรงจุดนี้ก็บ่งบอกได้ว่าสมุยไม่ได้หยุดนิ่งนะครับ ได้มีการซ่อมแซมปรับปรุง เพื่อรอรับนักท่องเที่ยวกลับมาสักวันหนึ่งแน่นอนครับ และตรงจุดนี้คุณก็จะเห็นหาดเฉวงทั้งหาดเลยนะครับ และที่สำคัญยังมีห้องน้ำไว้บริการด้วยนะครับ และบริเวณรอบๆจุดชมวิวก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ถ้าคุณจะได้ยินเสียงแตรรถตลอดเวลา และสถานที่ถัดไปนะครับ ผมก็จะพาคุณไปหินตาหินยายนะครับ ซึ่งมีระยะทางห่างจากจุดชมวิวลาดเกาะประมาณ 8.3 กิโลเมตรครับ ซึ่งทางเข้าถ้าไม่สังเกตดีๆ คุณอาจจะขับเลยได้ครับ และภายในซอยก็ค่อนข้างจะแคบนะครับ ซึ่งถ้าหากมีรถยนต์สวนออกมาต้องลำบากแน่นอนเลยครับ แต่ด้านในมีที่จอดรถถึง 3 จุดนะครับ ก็เลือกกันได้ตามสะดวกเลยครับ และยังมีอีกหนึ่งจุดนะครับ ซึ่งเราสามารถขึ้นไปชมวิวจากด้านบนได้ครับ ซึ่งผมอยากจะให้คุณหาป้ายนี้ให้เจอนะครับ ทางขึ้นมันจะอยู่ตรงข้ามกับป้ายนี้แหละครับ เอาละครับ และสถานที่ถัดไปนะครับ ผมก็จะพาทุกท่านไป Overlap Stone ครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าทางขึ้นค่อนข้างจะชันเลยทีเดียวนะครับ และผมก็ไม่แนะนำให้เอารถ automatic ขึ้นไปนะครับ ผมหมายถึงมอเตอร์ไซค์นะครับ ไม่ใช่ว่าขึ้นไม่ไหวนะครับ แต่ผมเป็นห่วงตอนลงนะครับ ส่วนเรื่องที่จอดรถยนต์นะครับ ต้องจอดไว้ริมทางนะครับ แล้วก็เดินขึ้นไปประมาณ 2 นาทีนะครับ เป็น 2 นาทีที่ทรมานมากๆเลยครับ ส่วนคนที่เอามอเตอร์ไซค์มาสามารถเอาเข้าไปจอดปากทางเข้าได้เลยครับ และก็ต้องเดินเท้าเข้าไปอีกประมาณ 5 นาทีนะครับ และตรงจุดนี้ผมอยากจะให้ระมัดระวังให้มากเลยนะครับ เพราะคุณจะตกแบบไม่มีอะไรกั้นเลยครับ และสถานที่ถัดไปนะครับ ผมจะพาคุณไปน้ำตกหน้าเมืองซาฟารี 2 ครับ ซึ่งจะห่างจาก Overlap Stone ประมาณ 7.8 กิโลเมตรนะครับ แต่ว่าน่าเสียดายมากเลยครับ ที่ตอนนี้เขาปิดปรับปรุงอยู่นะครับ ยังไงผมก็จะขอพาทุกคนขึ้นไปดูสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ และผมก็ทำได้แค่เอามือผ่านรั้วนั้นเข้าไป เพื่อเก็บภาพมาให้คุณดูได้เท่านี้แหละครับ สถานที่ถัดไปนะครับ ก็คือน้ำตกหน้าเมือง1ครับ ซึ่งซอยมันอยู่ติดกันเลยครับ แต่ถ้าคุณเปิด Google Map ไป มันจะพาคุณไปอีกทางหนึ่งครับ จริงๆแล้วมันก็คือน้ำตกเส้นเดียวกันนั่นแหละครับ ด้านในก็มีที่จอดรถมากมายเลยนะครับ และยังมีบริการให้อาหารช้างด้วยครับ และบริการนั่งช้างชมน้ำตกชมธรรมชาติด้านในด้วยครับ และก็มีอีกหนึ่งจุดในน้ำตกหน้าเมืองนะครับ เราแค่เดินอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดินไปเรื่อยๆ คุณจะเจอกับบันไดครับ คุณสามารถขึ้นไปชมวิวจากด้านบนได้ แต่ตอนนี้ผมคิดว่ามันน่าจะร้างมานานครับ เถาวัลย์เลยปิดทางอย่างที่เห็นครับ และสถานที่ถัดไปครับ ผมก็จะพาไปน้ำตกตานิ่มนะครับ ซึ่งระยะทางห่างจากน้ำตกหน้าเมืองประมาณ 8 กิโลเมตรครับ และก็แน่นอนเลยครับ เราต้องขึ้นเขาค่อนข้างชันพอสมควรครับ เพราะฉะนั้นผมอยากให้ใช้ความระมัดระวังมากที่สุดนะครับ และเมื่อมาถึงตรงนี้นะครับ คุณก็ต้องซื้อตั๋วครับ สำหรับคนไทย 30 บาท ต่างชาติ 80 บาทครับ และสถานที่ถัดไปนะครับ ผมก็จะพาคุณไปหน้าทอนครับ โดยการขับข้ามเขาลูกนี้ไปเลยครับ ผมเคยถามกับตัวเองนะครับ ว่าทำไมเราถึงยึดติดกับความสำเร็จของชีวิตกันนัก และหลายคนก็มักจะนิยามความสำเร็จไปในการมั่งมีทรัพย์สินกันมาก แต่ก็ยังมีผู้คนกลุ่มหนึ่งครับ ที่นิยามความสำเร็จที่แตกต่างกันออกไป นั่นคือผู้ที่สะสมความสำเร็จเป็นระยะทางของการเดินทางครับ การมีเงินก็ไม่เท่ากับการมีเวลาเป็นของตัวเองหรอกครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการเดินทางท่องเที่ยวในเกาะสมุย EP 1 ในแบบฉบับของ Easy Tour ครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP 2 ครับ สวัสดีครับ